สวัสดีครับผมนี่นะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของพัดลม RAIDMAX ตัวนี้เลยนะครับผม นี่ นะครับเรามาดูสเปคกันนะครับผมสเปคเขา สิบสอง โวลต์นะครับผม กินกระแสไฟที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับผม แรงดันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับเป็นไฟ ดี ซี นะครับผม ไซส์นี้ประมาณ สิบสอง เซนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พัดลมตัวนี้ จะให้ความเร็วรอบที่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราก็เริ่มต่อพัดลมก่อน นะครับผม มาแล้ว นี่ผมจะลองวัดดูเลยนะครับผม เดี๋ยวลองตั้งให้แม็กซ์สุดดูซิว่าได้เท่าไหร่ นะครับผม มาดูกันเลยนะครับว่าค่าของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับผม เจ็ดจุดสี่ นะครับผม เจ็ดจุดสี่ เมตรต่อวินาทีนะครับผม เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตรต่อวินาที แต่ว่าอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับจริงๆที่อุณหภูมิแบบนี้เพราะเพราะในห้องผมเปิดแอร์นะครับก็ถือว่าแรงนะครับผมลมแรงมากนะครับผมเซตนี้ นะครับผม สำหรับพัดลมเซตนี้มากันเป็นคู่นะครับผม เราไม่ได้ขายตัวเดียวนะครับ เราขายเป็นคู่ นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมหนึ่งเซตคือหนึ่งคู่นะครับ นะครับผม ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะแจ้งใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามีพัดลมตัวอื่นอีกนะครับผม